Nissan navara 2.5le Double Cab เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2011 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ขับ 4 ที่น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ มี rack หลังคาด้านบนเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีครีม กระจกปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ได้ขับ 4 อีกต่างหากค่ะ คุ้มค่าสุดๆ ฟรีดาวน์ส่ง 7,000 บาท คนซื้อได้รับรวมที่ 14,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังกว้างนะคะ ขนของได้เยอะเลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมาก ๆ เลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถสภาพดีจริง ๆ พร้อมใช้งานเลยค่ะ เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า SIMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ